เพรมน่าจะเป็นที่นิยมในการทำบอนไซมากนะครับ เพราะว่าเพรมน่าเนี่ยมีข้อดีคือซ้อนนี่จะคล้ายโมกลาคือ มีใบที่ใหญ่และมีดอกนะฮะแต่ดอกของโมกซ้อนเนี่ย สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับ วันนี้อยู่ในมือใหม่ป้ายแดงนะฮะผมจะมาแนะนำพันไม้ ที่เหมาะสำหรับมือใหม่นำมาทำบอนไซนะครับพันไม้ที่ผมแนะนำมาจาก2ตอนแรกนะครับจะเป็นพันไม้ที่เลี้ยงง่ายนะฮะ ดูแลง่ายโรคภัยน้อยนะฮะเหมาะสำหรับ ที่จะปลูกในเมืองไทยนะครับ สำหรับคลิปตอนนี้นะครับเป็นคลิปแนะนำพันไม้ตอนที่3นะครับก็จะเป็นพันไม้ ตอนสุดท้ายแล้วนะครับที่มือใหม่ควรหามาเลี้ยงกันนะฮะ ต้นแรกเลยนะครับจะเป็นต้นโมกนะครับ โมกก็จะเป็นไม้ไทยๆของเรานี่นะครับเสน่ห์ของโมกคือจะมีดอกหอมนะครับแล้วก็มีใบที่เขียวสดใสนะครับลำต้นผิวสวย นะฮะต้นโมกเนี่ยบ้านเราจะทำเป็นบอนไซอยู่หลายชนิดนะครับเป็น โมกลา โมกซ้อน โมกหนูลาโมกหนูซ้อนแล้วก็มีการนำโมกเวียดนามเข้ามาหลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งโมกเนี่ยจะมีข้อดีคือ เราสามารถตอนได้นะครับตอนแล้วนำมาจัดราก นะฮะนำมาจัดรากแล้วจะทำเป็นไม้ทรงต้นก็ได้ทำเป็นไม้ทรงตกกระถางก็ได้หรือ เมื่อตอนแล้วเรานำมาเกาะหินก็ทำได้เหมือนกันนะครับโมกสามารถทำได้หลายรูปทรงนะครับ และโมกชอบน้ำนะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่จะมาดูกันก็คือโมกลานะครับ ต้นแรกเป็นต้นโมกลานะครับโมกลาจะเป็นโมกที่มีใบใหญ่นะครับใบใหญ่ดอกใหญ่นะครับนี้ดอกช่วงนี้ยังไม่ค่อยบานนี่ฮะโมกลาครับ ดอกของเขานะครับ ช่วงนี้ ดอกยังไม่บานนะครับ ซึ่งโมกเนี่ยเป็นไม้ที่ออกดอกตลอดปีนะครับมีข้อดีคือเลี้ยงง่ายชอบดินใบก้ามปูชอบความชื้นนะครับชอบชื้น นะ การเลี้ยงโมกต้องให้น้ำเยอะๆนะครับโมกก็จะงดงามดีครับอยู่แดด 100% ได้เลยหรืออยู่แดดประมาณครึ่งวันก็ได้นะครับ โมกลาเนี่ย เมื่อเรานำมาเลี้ยงเป็นบอนไซแล้วนะครับ ปลูกในกระถางแล้วเราตัดเล็มบ่อยๆใบก็จะเล็กลงเช่นกันนะครับเสน่ห์ของโมกอีกอย่างหนึ่งคือมีดอกหอมนะครับและตัวโมกเองเนี่ยเป็นไม้มงคลของคนไทยนะครับ เชื่อว่าการปลูกโมกไว้ที่บ้านเนี่ยจะทำให้บ้านร่มเย็นสงบสุขนะครับ สีขาวของโมกแสดงถึงความบริสุทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโมกตัวต่อไปกันนะครับ โมกต่อไปคือโมกซ้อนนะครับโมกซ้อนนี่จะคล้ายโมกลาคือ มีใบที่ใหญ่และมีดอกนะฮะแต่ดอกของโมกซ้อนเนี่ยจะดอกเป็น2ชั้นนะครับ ดอกเป็น2ชั้นเราเลยเรียกว่าโมกซ้อนนะครับโมกซ้อนก็เช่นกันนะครับสามารถตอน แล้วก็นำมาจัดรากได้เช่นกันโมกซ้อนเสน่ห์ของโมกซ้อนคือมีดอกซ้อนสวยงามนะครับและมีกลิ่นหอมนะครับ โมกซ้อนออกดอกทั้งปีเช่นเดียวกับโมกลาเหมือนกันนะครับ ต้นต่อไปจะเป็นต้นโมกหนูลานะครับซึ่งเป็นไม้ที่นิยมมาทำบอนไซที่สุดนะครับในตระกูลโมกแล้ว เพราะเชื่อกันว่าโมกหนูลาเนี่ยใบเล็กดอกเล็กนะครับแล้วก็กิ่งเหนียว นะฮะทำเป็นบอนไซแล้วจะ ให้ สัดส่วนที่สวยงามนะครับลองเปรียบเทียบ ดอกของโมก อันนี้โมกลานะครับ ใบของโมกลาและดอกนะครับ อันนี้ดอกของโมก หนูลานะครับ ดอกจะเล็กกว่าอย่างเห็นชัดเจนเลยนะครับ และใบก็จะเล็กกว่ากันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นโมกหนูซ้อนโมกซ้อน อันนี้เป็นโมกซ้อนนะครับโมกซ้อนโมกลา นะครับจะเห็นข้อแตกต่างของดอกอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งเรา ดูใบเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงนะครับแต่ว่าต้องดูที่ดอกเอาจะชัดเจนมากนะครับ โมกหนูลาเช่นกันครับในกรณีที่ไม้สมบูรณ์ก็อาจจะทำให้ใบใหญ่ได้นะครับใบก็ใหญ่ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นการที่ดูดอกจะชัดเจนที่สุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นโมกหนูซ้อนนะครับโมกหนูซ้อนเนี่ยดูที่ดอกจะ ต่างจากโมกหนูลาอย่างชัดเจนเช่นกันนะครับโมกหนูซ้อนนี่จะดอก2ชั้นนะครับ อันนี้เป็นโมกหนูลานะครับใบของโมกหนูซ้อนจะบิด ผิดจากโมกหนูลานิดหน่อยแต่จะเป็นใบเล็กเช่นกันนะครับ เมื่อเปรียบเทียบแล้วกับ โมกลาโมกซ้อน นี่นะฮะโมกซ้อนอันนี้หนูซ้อนนะครับ ดอกและใบจะต่างกันนะครับ โมกหนูซ้อนนะครับบางท่านจะติว่า กิ่งเปราะนะครับแต่สามารถทำเป็นบอนไซได้เช่นกันนะครับในกรณีที่เราจะเข้าลวดของโมกหนูซ้อนต้องค่อยๆเข้าลวดนิดนึงนะครับมือเบาๆกว่าปกติ นะฮะ แล้วก็สามารถสร้างเป็นบอนไซได้นะครับเพราะว่าดอกของโมกหนูซ้อนเนี่ย เวลาออกทั้งต้นนะครับขาวแล้วก็ติดต้นเลยนะครับจะสวยงามมาก เสน่ห์ของโมกหนูซ้อนคือดอกสวยนะครับดอกติดต้นออกเยอะขาวโพลนเลยนะครับ ส่วนโมกเวียดนามต่างๆเนี่ยมันจะมีอยู่หลายตัวหลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งในมือใหม่เนี่ยถ้ายังไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับยังไม่แนะนำให้หากันเพราะว่าพวกนี้จะหาได้ง่ายกว่านะครับ โมกทั้ง4ชนิดนี้จะหาได้ง่ายกว่านะครับ ต่อไปเป็นเพมน่านะครับเพมน่าจะเป็นที่นิยมในการทำบอนไซมากนะครับเพราะว่าเพมน่าเนี่ยมีข้อดีคือ มีใบที่เล็กนะครับ ใบตอนสร้างเนี่ยอาจจะใหญ่โตนะครับแต่เราลิดใบทีเดียวหรือตัดใบทีเดียวนะครับเพมน่าก็จะให้ใบเล็กเลยนะครับ เพมน่าเหมาะอย่างยิ่งที่จะนำมาทำเป็นไม้ทรงต้นนะครับไม้จิ๋วก็ได้ ไม้ขนาดใหญ่ได้นะครับแล้วสามารถเกาะหินได้นะฮะ แล้วเพมน่าเนี่ยจะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมีโครงสร้างที่เป็นเพมน่าไทย ตามตัวอย่างอันนี้เป็นโครงสร้างของเพมน่าไทยนะครับ แล้วนำมาเสียบเพมน่าไต้หวัน ซึ่งเพมน่าไทย ใบจะใหญ่นะครับใบจะใหญ่กว่าเพมน่าไต้หวันเราจึงนิยมเอาเพมน่าไต้หวันมาเสียบตอไทยเราจะเรียกตอไทยนะครับ ซึ่งตอของเพมน่าเนี่ย เป็นไม้ที่อยู่ทางน้ำกร่อยหรือทาง กึ่งกึ่งริมทะเลนะฮะ อยู่ทางภาคใต้จะมีเยอะนะฮะทางภาคใต้ทางภาคตะวันออกนะครับก็จะมีเพมน่าเช่นกันนะครับ ซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็จะเรียก ชื่อของเพมน่าต่างกันไปนะครับ ก็จะเรียกกันขี้ไก่เลก็มีนะครับทางภาคใต้นะครับ ส่วนเพมน่า ถ้าหาขุดเนี่ยสามารถหาขุดในที่ของเอกชนมีอยู่มากมายนะครับ ที่ตามของประชาชนทั่วไปนะฮะมีโครงสร้างอยู่ บางท่านเนี่ยไม่ต้องการเพมน่าด้วยซ้ำเพราะว่า ขึ้นรกร้างนะครับบางทีเราไปขุดแล้วเจ้าของที่เนี่ย ชอบใจเลยนะครับว่าเอาเพมน่าไปได้ และเพมน่าสามารถมาสร้างมูลค่าได้ให้กับคนเล่นบอนไซนะครับ ส่วนเพมน่าเนี่ยจะมี โรคประจำตัว อยู่อย่างหนึ่งคือ มักจะเป็นเพลี้ยแป้งนะครับเพราะฉะนั้นต้องสังเกต ต้นของเพมน่าให้ดีนะครับถ้ามีมดหรือ มีเชื้อ เป็น ฝุ่นสีขาวๆเกาะที่ลำต้นแสดงว่า ต้นนั้นเป็นเพลี้ยแล้วนะครับเป็นเพลี้ยแป้งนะครับสีขาวๆเกาะ ต้องจัดการออกด้วย พ่นยาฆ่าแมลง หรือใช้ แปรงสีฟัน ผสม น้ำยาล้างจานนะครับแล้วก็ขัดที่ต้นสังเกตมดดูที่มดด้วยนะครับถ้ามีมดก็จะมีเพี้ยนะฮะมดจะนำเพี้ยแป้งมาที่เพรมน่า อันนี้เป็นเพรมน่า ที่เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายโตไวใบเล็กนะครับสามารถทำได้หลายรูปทรง ก็เป็น อีกพันหนึ่งที่แนะนำให้มาทำบอนไซกัน ต่อไปเป็นต้นหนามพรมครับหนามพรมปัจจุบันเราจะเรียกกันหนามพรมบ้างมหาพรมบ้าง เป็นไม้ในป่านะฮะที่ขุดในป่าแล้วนำมาทำเป็นบอนไซ ซึ่งหนามพรมเนี่ยจะมีเสน่ห์คือ ใบสวยงามมีดอกหอมนะครับและที่สำคัญพอดอกหมดแล้วจะติดลูกสีแดงสวยงามมากนะครับ หนามพรมเป็นไม้เลี้ยงง่ายนะครับไม่ค่อยมีโรคมีแมลงรบกวนนะฮะการสร้างหนามพรมเนี่ย เป็นไม้ที่ ไม้เขากึ่งเลื้อยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงกิ่งให้ยาวก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาตัดทด แต่หนามพรมก็สามารถ ทำเป็นบอนไซได้ง่ายและสวยงามเช่นกันนะครับ ข้อดีของหนามพรมอีกอย่างคือ โรคแมลงน้อยนะครับแล้วค่อนข้างที่จะอดทนนะครับเป็นไม้ที่อดทนมาก นะฮะทนแล้งแต่ว่าเมื่อเราเลี้ยงเป็นบอนไซแล้วเนี่ย ก็ต้องให้น้ำสม่ำเสมอนะครับ เพราะจะได้ใบที่สวยงามนะครับ หนามพรมชอบอยู่แดดจัดๆนะครับอยู่แดดจัดแล้วก็จะให้ดอก พอหมดดอกก็จะติดลูกสีแดงนะครับก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของไม้ไทยๆเรานะครับ อีกต้นหนึ่งสุดยอดนิยมเลยนะครับคือมะขาม มะขามเป็นไม้ไทยๆเราอีกเช่นกันนะครับเมื่อเราเลี้ยงเป็นบอนไซเนี่ยอยู่ในกระถาง สามารถให้ดอกและติดฝักได้นะครับเมื่ออายุถึงนะครับ เมื่ออายุได้เวลาของเขานะครับ มะขามเป็นพันไม้ที่เลี้ยงง่ายอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วข้อดีของมะขามคือ กิ่งเหนียวสามารถดัด ไปในทิศทางที่ต้องการได้นะครับกิ่งไม่เปราะ และสามารถทำได้หลายทรงอีกเช่นกันครับหรือเกิดจากการเพาะเม็ด หรือจากการกิ่งตอนก็ได้นะครับตอนจัดรากได้เช่นกันนะครับมะขามหรือนำมาเกาะหิน มะขาม เมื่อเลี้ยงไปแล้วเนี่ยเปลือกจะสวยงามมากนะครับเปลือกจะเก่าแก่ แล้วใบก็เล็กลงนะครับตัดบ่อยๆใบจะสั้นลง นะฮะแล้วปัจจุบันนี้ มีมะขามแคระ ออกมานะครับซึ่งเป็นมะขามที่กลายพันธุ์ออกมานะฮะแล้วนำมาเสียบได้กับ มะขามต้น ใบใหญ่ของเรานะครับ ซึ่งมะขามที่นิยมมาทำก็จะเป็นมะขามเปรี้ยวนะครับสามารถ ขุดได้จากธรรมชาตินะครับขุดมา แล้วนำมาทำ bonsai เพาะเมล็ด ดัดต้นให้ หงิกงอทำเป็นรากโยง ก็ได้นะครับปัจจุบันนี้มะขามทำได้หลายรูปทรงเกาะหินก็ได้อีกเช่นกันนะครับ อันนี้คือเสน่ห์ของมะขาม และมะขามยังเป็นไม้มงคลของไทยอีกด้วยเชื่อกันว่าถ้าปลูกมะขามในบ้านนะครับจะทำให้คนเกรงขามนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่แนะนำให้เลี้ยงก็คือม่วงเจริญนะครับม่วงเจริญเป็นสายพันธุ์ที่มาจากเวียดนามนะครับหรือเราก็เรียกกันว่าลินซามนะครับแต่ว่ามาอยู่เมืองไทยแล้วเลี้ยงในเมืองไทยได้เพราะภูมิอากาศภูมิประเทศใกล้เคียงกันนะครับม่วงเจริญเป็นพันธุ์ไม้ที่ชอบน้ำ ข้อดีของม่วงเจริญคือมีดอกสีม่วงและมีดอกหอม ม่วงเจริญเป็นพันธุ์ไม้ที่อดทนมากนะครับทนต่อ โรคแมลงนะครับโรคแมลงก็ไม่ค่อยมีนะครับม่วงเจริญมีอยู่ บ้านเรามีอยู่คือตัวใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่คือตัวนี้นะครับ พอดีไม่ติดดอก ดอกก็จะเป็นสีม่วงดอกใหญ่นะครับ ต่อมาเป็นตัวใบกลางครับ แล้วก็ตัวใบเล็ก นะครับ ซึ่งใบกลางกับใบเล็กจะมีขนาดใบที่แตกต่างกันส่วนใบเล็กเนี่ย หรือใบแคระเล็กสุดเนี่ย ใบค่อนข้างถี่นะฮะและจะโตช้ากว่า2ชนิดแรกนะฮะถ้าตัวแรกเป็น ม่วงเจริญตัวใบใหญ่จะโตไวมากนะครับสามารถขยายพันธุ์จากการกิ่งตอนเพาะ กิ่งปักชำก็ได้นะครับ แล้วนำมาจัดรากทำเกาะหินได้ทำเป็น จัดสวนป่าก็สวยนะครับเพราะว่าเป็นไม้ให้ดอกนะครับ ม่วงเจริญเป็นพันธุ์ไม้อีกชนิดหนึ่งที่แนะนำให้ลองหามาเลี้ยงกัน ต้นต่อมาคือเข็มนะครับเข็มแดงเข็มชมพูเข็มเหลืองเข็มขาว เข็มส้ม นำมา ปลูกเป็น bonsai ได้หมดนะครับเสน่ห์ของเข็มคือใบและดอกที่สวยงามนะครับ ผิวของเข็มถ้ายิ่งเลี้ยงเก่าแก่จะยิ่งสวยงามนะครับ เข็มส่วนมากเราจะได้จากที่เราขุดจากธรรมชาติของเรา นิยมปลูกตามริมรั้วนะฮะก็นำมาทำเข็ม ก็นำเข็มมาทำ bonsai ได้ นะครับเข็มมีสีต่างๆที่ กล่าวไปแล้วนะครับทุกสีทำ bonsai ได้หมดนะครับ ส่วนมากเราจะเห็นเข็มเป็นในลักษณะของไม้ทรงต้น หรือกลุ่มกอที่ขึ้นเบียดกันนะครับ เข็มเป็นพันไม้อีกชนิดหนึ่งที่ เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ โตช้า เข็มการสร้างเข็มนี่จะต้องใช้ความอดทนพอสมควรเพราะเป็นไม้ที่โตช้านะครับ ให้รายละเอียดไวจริงแต่ว่ากิ่งเนี่ยโตช้า และให้ดอกตลอดปีอีกเช่นกันนะครับ นี่คือพันไม้ที่เหมาะสำหรับมือใหม่นำมาทำบอนไซนะครับซึ่งยังมีพันไม้อีกหลายชนิดนะครับในเมืองไทยที่สามารถนำมาทำบอนไซและ วันนี้ยังไม่ได้มาแนะนำนะฮะอย่างเช่นพุดป่ากระเสียวพวกนี้นะครับก็ยังนำมาทำบอนไซได้อีกมากมายนะฮะ คือเมืองไทยเนี่ยมีข้อได้เปรียบคือพันไม้เยอะมากที่นำมาทำบอนไซนะครับ แล้วเรา มองเห็นคุณค่าของไม้ไทยของเรานะครับเอามาทำบอนไซได้สวยงามแทบทุกชนิดบางชนิด ให้ดอกให้ผลให้ใบนะครับบางชนิดใบสวยงามนะครับเพราะฉะนั้น มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีครับบางครั้งเราไปมองในสิ่งที่เราขาดในสิ่งที่เราไม่มีก็ทำให้เราขาดความสุขไปได้นะครับหาความสุขจากสิ่งที่เรามีก่อนใกล้ๆตัวนะครับครอบครัวที่ดี มีรถมีบ้านอย่างน้อยท่านก็มีโทรศัพท์มือถือมีคอมพิวเตอร์มี แท็บเล็ตเพื่อมาดูใน YouTube ได้ก็คือสิ่งที่เรามีคือโชคดีในชีวิตของเราแล้วนะครับ ถ้าเราไปมองในสิ่งที่เราขาดบางครั้งชีวิตเราต้องเหนื่อยครับเพื่อไปดิ้นรนหาในสิ่งที่เราขาดครับ สวัสดีครับ